ตอนนี้เราอยู่ที่ขับ MC ของโมเลกุลแล้ว ซึ่งตรงเนี้ยสาย club style ก็จะรู้จักกันอย่างดี อันนี้ผ้ายีนนะ
อ๋อ
ผ้ายีนกับ canvas เนี่ยเป็นหนังแต่เป็นหนังก็มี New Made in USA เลยก็จะเป็นแบบสายเสื้อผ้าแนว biker มี Dickies มีอะไรอย่างงี้หมวกกันน็อกนะ อันนี้จะเป็นพวก Bidwell แล้วก็ Simpson ญี่ปุ่นก็มีนะ มี A-line นะ นี่เลย
อันนี้เป็นตุ๊กตาของใคร
เขาไม่ใช่ของเรา
เฮ้ย ทำไมน่ารักเงี้ย
Kraus Moto แบรนด์ของอเมริกาละกันที่ทำของแต่งค่อนข้างสวยงาม
ครับ
ซึ่งตอนนี้เหมือนน่าจะถ้าจำไม่ผิด
Indian มีไหมครับ
มีครับมีครับมีครับ
มีครับของผมมีใส่ Kraus Moto ด้วยนะฮะบอกแฮนด์
ของซิ่งเยอะ
บอกแฮนด์บอกแฮนด์บอกแฮนด์
นี่เมื่อกี้พี่เป็นแนะนำหมวกอะไรตรงนี้ นี่สายพี่มันข้างบนนี่
เป็นแสงไม่ผมว่าร้านแล้วแหละเนี่ยเอาคูเมอร์นะ
คู่หน้าแล้วก็หลังของสปอร์ตจี๊ป
แต่ลายที่ใส่มา
สวัสดีครับผมนูโนหนึ่ง Indian พระราม 5ครับสวัสดีครับพี่แบงค์
สวัสดีครับ ผมซิตี้แบงค์นะฮะโน2เนี่ยพระราม 5เหมือนกันวันนี้เราไปไหนกันมาจอด3คันนี้
วันนี้บอกเลยนะมันเป็นงานใหญ่อันนี้ไม่ใช่งานเราจัดเองนะลูกค้าเราเป็นคนจัด
ใครจัดครับ
เฮียโทยตี
เขา
เขาคือประธานโมเลกุลเลย
แล้วเขาวันนี้เขาทำไมเขาชวนเราไป
เขาชวนเราไปทานอาหารเย็นเอาง่ายๆทานอาหารเย็น
ที่ไหนครับ
แถววัชรพลร้านเฮียกวกโมเลกุล
ก็เหมือนเป็นคลับเฮาส์ของเขาซึ่งหน้าร้านเนี่ยมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งซึ่งจ่ริงๆก็เป็นที่กล่าวขานเหมือนกันเราก็เลยชวนลูกค้าเราด้วยแล้วเราก็เลยไปร่วมด้วย
ก็ประมาณนั้น ใช ใช่ครับ ใช่ ใช่แต่อันเนี้ยคือเซตเนี้ยคือที่อยู่หน้าโชว์รูมวันเนี้ยโดยไม่ได้นัดหมายนะ Sport Chief หมดเลยนะฮะ
นี่โดยไม่ได้นัดหมายเลยไม่ได้มีการเตรียม
ใช่ ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจไม่
คือจะขี่สเกลก็ได้แต่สเกลไม่ว่างไง
อ๋อก็เลยแบบเอามาจอด3คันเตรียมไว้เฉยๆ
วันนี้เราเอา Sport Chief ไปเพราะบอกงี้เลยว่าเฮียกัวเขาเป็นร้านที่แบบ performance แต่งรถเลย
ใช่ก็
เราก็นี่เลยเอาพี่แบงค์เอาตัวนี้ไปใช่ไหมตัวแต่งซิ่งไปเดี๋ยวลองไปปะทะเขาดูหน่อย
ใช่ครับ วันนี้เราจะมี3คลาสของ Sport Jeep นะแต่
ว่าไง
ดั้งเดิม
ดั้งเดิมเจเจ
แต่งกลาง แต่งกลางมีเบาะตอน อันนี้แต่งเต็ม
แต่งเต็ม
แต่เดี๋ยวอีกนิดจะเต็มกว่านี้อีก
อันนี้ยังไม่เต็มมากคือเต็มระดับหนึ่ง
ยังไม่เต็มมาก คือเดี๋ยวพอไปอ่ะเราจะพาไปพบปะลูกค้าเรา
ใช
นะแก๊ง
่
IMRG นะโอกาสพิเศษละกันเรารวมลูกค้าไปกินใช่
ใช่เพราะ เราไม่ได้จัด ลูกค้าเราจัดเนาะอันนี้
ชวนลูกค้าชวนว่าง่ายๆแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุดนัดพบก่อนก่อนเข้าร้านยังไงเดี๋ยวผมกับพี่นูไปเตรียมตัวก่อน
ใช่ ได้เลย ไปแล้วครับ
บ๊ายบาย
You stay inside most of the time, but you don't seem to mind.
Why don't you come outside and see what it's like? I think you'll find that the weather is nice. You go get a drink, it's not as bad as you think. You puke in the sink, but you'll be fine.
ตอนนี้ก็อยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะฮะปตทไม่พูดดีกว่า
พูดไปแล้ว
อ๋อพูดไปแล้วเหรอ
แถววัชรพลปั๊มตรงตัดใหม่นะครับ ก็เป็นจุดรวมพลแรกนะครับ
ใช
แล้วตอนนี้ก็มากันครบแล้ว
่
แล้วเดี๋ยว
ครบป่ะ
ครบแล้วจะครบไม่ครบปะล่ะ
เออครบแล้วอย่าเลิกนะ
ครบแล้ว ก็ให้ลูกค้าได้พักเย็นๆกันสักครู่ในร้านกาแฟ
ใช่อากาศค่อนข้างร้อนวันนี้
เดี๋ยวเราจะ เรียกค่อนข้าง
ร้อนเลย
ร้อนมาก 40 องศา
แต่ว่าดีเนาะเป็นวันหยุดก็รถไม่ค่อยติดมาก
ใช่เดี๋ยวเรา
ครับวันนี้มีรถอะไรมั่ง
อะไรนะครับ
นี่เดี๋ยวเริ่มเลยนี่คือหัวหน้าโจกเลยของทริปนี้เป็น Chieftain Elite นะฮะมี175คันทั่วโลกแล้ว
วันนี้มีรถ อืม
ใช่
ก็มีแค่
หนึ่งคันในไทย
ในประเทศไทยนะฮะอันนี้ถัดไปเลย
เกา ของแท้และดั้งเดิมนะฮะ อันนี้ก็ตกแต่งในแนว touring อันนี้ของพี่อะไรนะ
พี่นุ้ย
พี่หนุ้ยนี่ก็มากับเราทุกทริปว่าง่ายเล็กใหญ่ มาหมดไปสปอร์ตชีฟแต่งเต็ม แต่ถ้าอยากแต่งยังไงก็ทักมานะ
อันนี้ก็พิเศษเหมือนกันมีคันเดียวในไทยเหมือนกันเป็น limited
Limited ก็สิ่งที่มันจะต่างกันจะเห็นได้ชัดเลยครับก็คือ Chieftain Limited นี่เครื่องโครเมียม แล้วก็สีสันจะดูแบบสดใสหน่อย ต่อฮะ อันนี้ก็ดั้งเดิมเหมือนกัน Chief Vintage
วินเทจตัวนี้เป็นวินเทจแล้วก็
ตกแต่งเหมือนกัน
แต่ง
อันนี้ก็มีของที่เป็น custom เหมือนกันเนี่ยบอกเนี้ย custom เพิ่มเติม สวยนะอันนี้สวยเลย
บางคนเป็นเอกลักษณ์เลย
ใช
ใช่
่
กระเป๋าคู่หรืออะไร ผมว่ามันเป็นรถที่แบบใส่คู่แล้วมันดูแบบดูยิ่งใหญ่มาก ดูหัวหน้าเผ่า
มันเหมาะมันเหมาะมันเหมาะ
หัวหน้าเผ่าหัวหน้าเผ่า พวกพักเช้าอะไรสวยมาก ว่า
ถ้าไม่ออกที่ไปเชียงใหม่ไม่รู้ ตอนนั้นจัดจ้านกว่านี้
ตอนนี้เราอยู่ที่ขับ MC ของโมเลกุลแล้ว ซึ่งตรงนี้จะมีทั้งร้านอาหาร มีสนามฟุตบอล แล้วก็มีเป็นร้านอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง พวก riding gear กับเสื้อผ้าเนี่ยเท่มาก
อืม
เดี๋ยวพาเข้าไปชม ฟิต handwear นะฮะ มีทุกลายทุกไซส์ นี่ลายนี้สวย เมืองไทยมันร้อนอ่ะ ใส่ถุงมือแบบหนาๆ มันค่อนข้างร้อนถอดออกมาในมือแบบสีตกใส่มือเลย นี่ใส่เลโก้ custom สาย club style ก็จะรู้จักกันอย่างดีนี่เป็นยี่ห้อ Rebel Reaper อันนี้ผ้ายีนนะ
อ๋อ
ผ้ายีนเนี่ย canvas เนี่ยเป็นหนังแต่เป็นหนังก็มีแล้วแต่ชอบซานโตโร่นะเป็นยี่ห้อ อันนี้เป็น made in USA เลยก็จะเป็นแบบสายเสื้อผ้าแนว biker นี่จะเป็นยี่ห้อ Rebel Reaper นะฮะผ้าดี เท่เลย มี Dickies มีอะไรอย่างงี้ มีหมดเลย แล้วนอกจากพวกเสื้อผ้าก็จะมีเป็นพวกรองเท้าหนังเป็นบูทหมวกกันน็อกนะ
อืม
อันนี้จะเป็นพวก Big Whale แล้วก็ Simson Big Whale ก็จะมีเป็นพวก lens splitter นะ Simson ก็จะมีสำหรับใครที่อยากได้ไฟพวกบาจา LP6
อื ม
LP อะไรก็แล้วแต่ที่นี่มีหมด ใน King of Backer นี่ใส่กันเยอะมากนะฮะ Alloy Art เท่มากเป็น CNC ทั้งอันเลย
เป็นของซิ่ง
ของซิ่งใช่ทีนี้พวกของ Indian อะไรเองก็มีนะจริงๆมาติดต่อเฮียเขาได้มาไปดูกันพวกของแต่งฝั่งนู้นแล้วกัน ญี่ปุ่นก็มีนะมี
อื
A-line นะ นี่เลย
ม พิมพ์นิยม
พิมพ์นิยม คือแต่ก่อนเราอาจจะเห็นพวกหมวก A-line อยู่ในแบบทรงพวกรถซิ่งรถสปอร์ตนะ แต่เดี๋ยวนี้แบบ
อืม
เดี๋ยว
ไปอยู่ในทุกรถ
นี้อยู่แบบมีหมดอะทั้งรถวินเทจรถสปอร์ต รถ cruiser สายซิ่งแม่งใส่พวกนี้หมด ข้อดีของ A-line มันดีไง คือ A-line เนี่ยมันหมวกแบบญี่ปุ่นเนาะ มันก็เป็นแบบใส่ fitting เอเชีย A-line ใส่แล้วพอดีเลย อันนี้จะเป็นลาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เลเพล่าแล้วกันเป็นเบาะที่ ผมว่าทรงสวยใส่ได้ทั้งหลาย ๆ แบรนด์เลย รู้จักแบรนด์ไอคอนไหมไอคอนพันเนี่ยชิลแบบชิลเต็มนะให้ดูแอบดูนิดนึง นี่มันชิลแบบนี้ มัน
อืม
มีแว่นตาด้านในมีเป็นแบบใส่เป็นแบบทรงรถสปอร์ตเลยก็ได้ถอดนี่ออก อันนี้เป็นตู้เย็นที่แพงมากเลยฮะ
ทำไมอะครับ
Smeg นะฮะมันเป็นตู้เย็นแบบตู้เย็นทรงวินเทจแพงมากชอบมาก
อืม
คืออยู่ในบ้านเท่เลย
ครับ
ในตู้ไม่มีอะไรก็ได้ แต่มีอันเนี้ยเท่เลย
ต้องมีเบียร์ครับ
ต้องมีเบียร์ถึงจะ work ฮะแนะนำตัวหน่อยฮะเป็นใครครับเนี่ย
สวัสดีครับผมนูโนหนึ่ง Indian พระราม 5ครับ
แนะนำไปแล้วครับ
อ๋อ
อ๋อโอเค
มาชินไงชิน
คุณไปเข้าห้องน้ำผมก็เลยมาเปิดรายการก่อนนี่อ่ะพวกนี้ก็มีอย่างนี้
ได้ไม่เป็นไร
อ่า
อันนี้เป็นตุ๊กตาของใคร
เขาไม่ใช่ของเรา
เฮ้ย ทำไมน่ารักอย่างเงี้ย
Kraus Moto แบรนด์ของอเมริกาแล้วกันที่ทำของแต่งค่อนข้างสวยงาม
ครับ
ซึ่งตอนนี้เหมือนน่าจะถ้าจำไม่ผิด
Indian มีไหมครับ
มีครับมีครับมีครับ
มีครับของผมมีใส่ Kraus Moto ด้วยนะฮะ
ครับ
อันเนี้ย
ถ้าจะ
ของ Indian ก็มีทุกอย่างที่เป็นเขามีหมด
ใช่
ครับผม
คือจะบอกว่าเหมือนถ้าจำไม่ผิดเหมือน Kraus Moto ตอนนี้ก็แบบเหมือนได้ take over MJK ไปแล้วมันก็มี line up ของ MJK เพิ่มเข้าไปอีก
ครับ
ข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษไว้ณที่นี้นะฮะ
โอ้ MJK นี่เดินตั้งแต่เด็กเลยแถวจุฬาใช่ไหม
คอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกัน
นั่น MBK
อ๋อ นี่ของเราก็มีนะของ Indian OG นี่บางคนยังไม่รู้จักเนาะแต่น่าจะรู้จักกันแล้วนะ
พี่หนุ่มใส่พี่หนุ่ม
ใช่พี่หนุ่ม
ใส่
อืมอ่า
นี่มียันแผงคอเลย นี่นะยี่ห้อนี้นี่ Original Garage
ของซิ่งเยอะ
ปอกแฮน ปอกแฮนปอกแฮนปอกแฮน
นี่เมื่อกี้พี่เป็นแนะนำหมวกอะไรตรงนี้นี่สายพี่มันข้างบนนี่ ข้างบนนี่ของพี่
อื
แป๊บนึงนี่ผังนี้นี่
ม
โมโต3
ผมจะบอกว่าผังนี้นี่คือ
เป็นแสนนะ
เป็นแสนไม่ผมว่าล้านแล้วแหละเนี่ยเอาเนี่ย Undercoomer นะ
อ่า
โมโต3 มียันกล่องเลยเห็นไหม
โอ้โห
หมวกวินเทจพวกเนี้ย มันมาในยุคที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตกับไม่มี หนังสือ คือคนดีไซน์อ่ะก็คือดีไซน์ออกจากหัวตัวเองจริงแล้วแบบ ผมว่ามันอยู่เหนือกาลเวลามากเลยยุคนี้มันยังไม่เชยเลยเห็นปะมันไม่มีใครทำได้เหมือนอะ
อ๋อ
shop นะที่นี่ก็จะรับทำ shop แต่งนู่นนี่
อ๋อจบได้ทั้งคัน
ใช่ใช่ใช่ ทำซิ่งทำสวย อันนี้เป็นของ ODI Hard Luck เห็นไหม Hard Luck ก็คือเป็นแบรนด์ของ Curry Hart ถือว่าเป็น brand ambassador ของ Indian ละกัน คือเขาเนี่ยจะมีโปรเจกต์กับ Indian เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นที่เราเคยดูนะเป็น Sport Cheap Cheap อะไรมีหมดเลย
อืม
คันจริงๆ คันที่ผม
คนที่ stunt หรือเปล่าครับ
ใช่ครับเขา
ใช่
อ๋อ
เป็นมอเตอร์ครอสเป็นนักแข่ง
คือเขาจะอื่นๆหน่อยอ่ะเพราะเขา stunt ไง
ตากล้องแล้วล่ะ ตันนะ
คันที่พี่แบงค์ใส่มาก็ นี่ตัวนี้เลย
อันนี้เป็น
อืม
มันเป็น LP6 นี่เหมือนกันตัวเดียวกันเลย
LP6 จริงๆอ่ะมันเขียน BAJA ใช่ป่ะแต่ฝรั่งเรียกเนี่ยบาฮา
อืม บาฮ่า
บาฮา มันเป็นแบบงานแข่งที่เขาแบบขับข้ามทะเลทรายรถโช้คสูงๆแล้วมัน่ขี่ไม่มีไฟอ่ะ
ใช
มันก็จะเป็นไฟเนี่ยไฟสว่างมาก
สว่างไม่พอก็ต้องเติมสปอตไลท์เข้าไป
จริงๆแล้วมันพอนะเมื่อก่อนอ่ะมันใช้ไฟเดิมรถก็ขี่กันไปถึงไหนถึงไหน
จริงๆจริงๆพอแล้ว จริงๆอันเนี้ยพอแล้วสว่างมาก
คือมันเป็นแบบมันเป็นค่านิยม
ใช่
รุ่นใหม่ๆแล้วกัน
นี่ฮะ แล้วก็อันนี้เป็นหนึ่งในของที่ผมแนะนำเลย
เออ
ใครใส่ ตุ๊กตา Club Style หรือ T-bar เนี่ย ตัวเนี้ยใช้งานได้ดีมาก มันคืออันนี้เป็น San Diego Custom ก็จะเป็นแบบพวกของกระเป๋าเรียกกระเป๋ากระจุกกระจิกแล้วกัน เมืองนอกมีช่องใส่ยันมีดยันปืนเลยนะ แล้วก็อันนี้ครับ ยี่ห้อนี้ก็เป็นสำนักแต่ง แล้วก็ทำของแต่งพวกอเมริกันวินเยอะมาก Track Motorcycle นะครับ
นี่หันไปด้านหลังเลยตากล้องเรนเดล
Rindell Brake
นี่พี่แบงค์เขาใส่อยู่คันที่พี่แบงค์ขี่มาเรนเดล
อ๋อ ไอยเบรกหลังใช่ไหมครับ
ทั้งหน้าทั้งหลังเลยคู่หน้าแล้วก็หลังของสปอร์ตชีฟ
แต่ลายที่ใส่มา
ลายไม่เหมือน
ลายไม่เหมือนกันข้างหลังสุดน่าจะเป็นลายนี้มั้ง
ประมาณนี้
แต่ว่าลายหน้าก็จะเป็น
อืม
เรนเดลกราฟเฟอร์ของเราก็มีนะของ Indian กราฟเฟอร์
อืม
นี่กราฟเฟอร์เดี๋ยวดูยี่ห้อได้เลย
จริงๆ FTW อ่ะจริงๆอยากบอกนะมันย่อมาจากอะไร อยากรู้ว่า
Forever To we เอ้ย to
ไม่ใช่
we will
ไม่ใช่
fuck the world
ใช่ จริงๆมันมาแค่นั้นเลย
ไม่จริงๆแล้วคำสวยๆอ่ะเขาจะเรียกว่า forever to wheel ก็คือสองล้อตลอดไป
forever
อ่า
แต่ว่าพวกแบบแก๊งๆอะนะเขาจะแบบ fuck the world
มันมาจาก For the World มาก่อน
เออ
ทรงยอดฮิตเหมือนกันผมเห็นใส่เยอะเป็น S&S ตัวเป็น Twin Filter
ช่างภาพเพิ่งดูมานะตากล้องเพิ่งดูมาวันนี้ใช่ไหมไอตัว
อืม
ใช่
คันสีแดง
ใช่
แต่ก็ตื่นเต้นมากของแต่งมันเยอะมากเลยแบรนด์ที่แบบผมรู้จักแรกๆเลยคือ Arenes
อาเรนเน
Arenes ก็จะทำเป็นพวกของแต่งทำ chopper ทำอะไรเงี้ย การสะบัด GTR เอาไปใส่พวกสายซิ่งได้ดีเลย มันสามารถปรับได้ อันนี้เป็น S&S
กอง
กอง S&S
คือมีกองเลือกให้เลือกเยอะมาก
ใช่ จะเอาทรงไหนอะ <laughs> ว่าง่ายๆอยากได้ทรงไหนมาเลือกเลย
อ่า
หรือ
เพราะดูนี่รถที่เขาแต่ง
ไปดู ใช่
มีทุกแนว
หรือจะบอกว่าเหมือนไปเห็นอะไรจากอินเทอร์เน็ตอะ
อ่า
มาบอกกับเฮียก็ได้นะเฮียบัวก็แบบ <laughs> อยากได้นะให้แกสั่งให้ก็ได้ นี่มีอันแบบพักเท้า tri-shin นะครับ แล้วก็พักเท้าอันนี้ก็เป็นแบบทรงแบบซิ่งๆหน่อย ก็สำหรับจุดประสงค์ที่เรามาในวันนี้นะครับ ก็คือเหมือนแบบตัวตั้งตัวตีคือเฮียสตี ก็คือคนที่ขี่Chieftain Elite นะฮะเขาก็ชวนมาว่าวันนี้มาขี่รถเล่นกันแล้วก็มาทานข้าวกันที่ร้าน ก็เป็นชิวๆแล้วกันของกลุ่มลูกค้าเรา
Look, I don't want to talk. How you try and press the kid and really you was soft? All you know is capping, homie, you don't know the law. Pedal to the metal, you ain't catching me in park. I just hit the start. I don't want to speak. Talking all that good, so I just hit you with the please. Running up the score like Tyreek, I'm going deep. Watch me how I'm saucing, I be spreading it with ease. You gon' see the peace. You gon' see the flex when you hear these writtens. Trust me, you know the difference. I got a long ways to climb before you see a slippage. I see the process and the journey I'm supposed to be, but perplexed, cause I don't really see nobody close to me. Hopefully this ain't wasted, and I know it ain't. You gotta take the time for seasoning to marinate. You need the patience under pressure just to detonate. I'm trying to blow up and these heathens need to get it straight. Gifted with a vision and precision. I'm just trying to make it high key. Might be breaking free like I was Zion in some Nikes. Tucked at the crib, bro, you know just where to find me. Making beats and spitting crack verses pretty likely. Yeah, socks with the Burks, boy, I ain't changed a bit. Normal guy till I die, you know what it is. You probably thought I'd give up now that I got some kids, but really now I got these arrows aiming at your ribs. I don't wanna talk. How you try and press the kid and really you was soft? All you know is capping, homie, you don't know the law. Pedal to the metal, you ain't catching me in park. I just hit the start. I don't wanna speak. Talking all that good, so I just.